วันนี้เราต้องเอาชีวิตรอดในบล็อกเดียวที่น่าสะพรึงกลัว แต่จะมีผู้อยู่อาศัยโผล่มาอย่างเจ้าบอยวัน บัตบาร์ก็ซิล่า เพลเมดและอื่นอีกมากมายเฮายินดีต้อนรับสู่บล็อกเดียวครั้งใหม่ และครั้งนี้เราต้องเผชิญหน้ากับเอ่อ
ARSEL เรื่องแปลกๆเริ่มแล้ว ฉันไม่ชอบเลยไม่
เอาละเอ่อโพ ครั้งนี้เราต้องเผชิญหน้ากันกับเอ่อจะพูดว่ายังไงดีเราต้องต่อสู้กับ creepypasta ที่ทรงพลังที่สุดบอยวันแล้วก็เอ่อก็ซิล่าบัตบาร์เพลเมนพวกเขาเป็นตัวละครที่ทรงพลังมาก
เอ๊ะ
ดังนั้นเราต้องระวังให้ดีเลย แต่
ขอโทษนะ ARSEL ฉันไม่อยากร่วมผจญภัยกับนายเลยตัวละครอันตรายเหรอ
นายทำอะไร
มันไม่มีเหตุผลเลย <laughs> ลาก่อน ฉันจะไม่ช่วยนายในวิดีโอนี้
โอ้ เอ่องั้นก็ได้ฉันจะอยู่ที่นี่คนเดียวพอลเอ่อนายกลับมาแล้วเหรอ
<laughs> กลับมาแล้วไง ARSEL สวัสดี ฉันทิ้งนายไปคนเดียวไม่ได้นะ ยิ่งเป็นตัวละครอันตรายด้วยนะต้องการความช่วยเหลือจากฉันเพื่อเอาชีวิตรอดจากพวกมัน
เอาละเรามีเป้าหมายนะโอเคแค่เราเรียกตัวละครทั้งหมดนั้นออกมาแล้วก็สร้างที่กำบังและพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้อย่างน้อยสามสิบนาที
สามสิบนาที ฉันว่ามันน่าจะซับซ้อนนะ ฉันเจอเจ้าตัวบอยวันนั้นคนจะตกใจสุดๆเลย คือเขาโผล่มา ถ้าตัวละครโผล่ไม่ตาย ฉันจะตายในชีวิตจริงแน่ๆเฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ ขอบมันใหญ่ขึ้นและมันหายไปแล้วนะ
ใช่ แล้วมันหายไปถูกต้องมันหายไปโอเคโอเค จะต้องขยายตรงนี้
พอลเอ่อฉันเพิ่งรู้ตัวนายเสียชีวิตหนึ่งในสามชีวิตที่นายมีไปแล้วเหรอ
ว่ามา โอ้ไม่ ARSEL ทำไมนายไม่บอกฉัน ฉันไม่คาดคิดเรื่องนี้เลยบล็อกเดียวยังไม่ทันได้เริ่มด้วยซ้ำอ่ะฉันนะฉันจะทำอะไรได้
ดูสินายไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเจ้าบอยวันเวลาที่เขาโผล่มาเขาจะฆ่านายเลย โอ้
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
พูดถึงเจ้าบอยวัน
โอ้ไม่นะ โอ้อาเซล
เออว่าไง
ARSEL ฆ่ามันฆ่าเออกินมันฉันเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งบอยวันกินเข่าเธอได้โปรด
อะไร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 คืออะไรโอ้เขาเกิดตรงนั้นเลยแล้วก็มีฝนตกด้วย ว้าไม่เขาฆ่าฉันน่ะแต่เขาฆ่าฉันได้ไงเออพอนายเหลือแค่ชีวิตเดียวแล้ว
เขาฆ่าฉันตายอาเซลไม่จริงนี่เพิ่งจะสองนาทีของวิดีโอเอง ARSEL ฉันเอาชีวิตรอดครึ่งชั่วโมงได้ยังไงฉันว่าจะแพ้ challenge นี้แล้วอะ
เออพอดีเราตายตั้งแต่ต้นวิดีโอนายน่ะเหลือแค่ชีวิตเดียวแล้วมาดูกันถ้าฉันผลักนายล่ะดูสิ
ไม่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 อย่าแม้แต่จะคิดเลย ARSEL
เอาละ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 โทษโทษโทษ
เอาล่ะนายอยู่ตรงขอบแล้วถ้าเกิดนายทำตัวไร้สาระฉันจะผลักนายไปพร้อมกันนะโอเค
ในเมื่อนายไม่มีเอ่อชีวิตเยอะขนาดนั้นให้นายรับผิดชอบเรื่องสร้างที่กำบังดีไหมมันจะต้องเป็นบ้าน
อันดับแรกฉันจะเปลี่ยนไม้ที่ฉันใช้ให้เป็นแผ่น slab ก่อนเพื่อทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยและฉันจะสร้างกำบังตรงนี้โอเคไหม
เอาล่ะฉันจะสร้างให้มันห่างออกไปอีกหน่อยจะดีกว่านะจริงๆแล้ว
และด้วยไม้ที่ถ้านายมีไม้ให้ฉันยืมเพื่อสร้างสิ่งนั้นได้ฉันจะไม่บ่นเลย
นี่ไง ฉันมีไม่เยอะหรอกแต่มันก็มีบ้างเอาล่ะอืมด้วยหนึ่งชีวิตมาดูกันว่านายจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงอย่าทิ้งฉันไว้นะ
เออดูเหมือนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะ ARSEL เออเพราะถ้า creepypasta โผล่มาและฆ่าเราทันทีฉันจะทำอะไรได้ไอ้เจ้าบอยวันแบบว่ามันไม่สามารถป้องกันตัวได้เลยนายนายรู้ไหม
ด้วยบอยวันน่ะเป็นไปไม่ได้แต่เพลทเมนต์ฉันคิดว่านายอาจจะจัดการเขาได้แล้วก็ บัตรบาส มาดูกันเขาทรงพลังจริงๆอะนะฉันไม่รู้ว่าเขาจะโผล่มาแบบไหนนายรู้ไหมว่าเขาออกมาในโหมดเอ่อ Screamer ได้เขาโผล่มาในโหมดก็อดซิลล่ายักษ์ได้เขาโผล่มาในแบบที่เขาอยากต้องการ
แน่นอนนั่นมันซับซ้อนนายจะป้องกันตัวเองจากเขาได้ยังไงถ้าเป็น screamer มันก็ไม่สร้างความเสียหายให้เรานั่นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วฉันว่าแค่เราตกใจก็พอแล้ว
มันไม่สร้างความเสียหายแต่มันน่ากลัวจริงๆนะฉันหมายถึงเอ่อมันทำให้ฉันกลัวนิดหน่อยแล้วเอาละเอ่อฉันจะให้นายเอาโอ้ไม่ไม่
นั่นอะไรอะ ARSEL อีกแล้วเหรอไม่มีทาง
มันคือบอยใช่ใช่นายต้องขุดต่อไปนะ
ARSEL โอเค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 
อย่ามองตาเขาเชียว
ฉันกำลังปิดตาเล็กๆของฉันแล้ว ARSEL นี่มันน่ากลัวฉันเกือบจะทำกำบังเสร็จแล้ว
เอาละเอาละเอาละฉันจะไม่มองฉันจะไม่มองฉันจะไม่มอง
ฉันก็มองไม่เห็นนะ ARSEL ฉันว่าเขาตามนายนั่นแหละฉันว่าเขาตามนาย
คือมันอาจจะกำเนิดจากใครได้ในสามคนนี้ตลอดเวลาเลยนะ
ฉันไม่ชอบเลย ARSEL ฉันเอาชีวิตรอดชีวิตเดียวจนจบวิดีโอไม่ได้แน่ๆถ้าฉันทิ้งนายไว้คนเดียวฉันขอโทษนะ ARSEL อ้าวไม่น่าโยนตัวเองลงไปตั้งแต่แรก
ฉันคิดว่าใช่นายสามารถเอาชีวิตรอดได้นะเอานี่
ฉันจะพยายามขอบคุณมาก
เอาล่ะฉันจะขุดต่อไปมาดูกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้ไปเลเวลต่อไปเพื่อที่จะได้หินมาบ้างเพราะตอนนี้เราค่อนข้างติดอยู่ตรงนี้เลย
โอเคฉันทำเอ่อฐานที่กำบังเสร็จแล้วและฉันจะทำประตูนั่นไงเสร็จแล้วอ่ายอดเยี่ยมและตอนนี้ฉันก็แค่ปิดหลังคาดีเลยโอ้ขอบใหญ่ขึ้นแล้ว
ชาวบ้านเกิดแล้ว อู้ฉันได้เหล็กมาแล้วนายทำฐานนั่นปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉัน
โอเคง่าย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 
เสร็จอย่างเนี้ย
เออมันก็น่าเกลียดไม่ได้สวยงามแต่ใช้งานได้
มาดูกันเออเออเออใช่ฉันคิดว่ามันเออขาดคบเพลิงข้างในนั้น
แน่นอนดีเลยฉันจะรีบหาถ่านคบเพลิงเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะทำเตียงสองเตียงติดกันเราจะได้นอนใกล้ๆกันและฉันว่าแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่แยกกันเพราะเท้าของนายน่ะเหม็นมากเลย
ไม่แต่แต่นั่นแหละนายฉันบอกนายไปแล้ว ARSEL
นี่นี่บางทีนายอาจจะขยายเกาะได้ทั้งหมดด้วยด้วยสิ่งนี้โอ้โพนายมีอะไรที่อยากจะขยายอีกไหมนะเพราะฉันมีอันนี้
ใช่ฉันยังมีดินเหลือเยอะแยะเลย
ฉันจะแลกกับเขาเอาละฉันจะเข้าไป เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอ่ะเขามีรูปอยู่ตรงนั้นเขามีรูปภาพข้างในมีรูปภาพข้างใน
นายหมายถึงอะไร ARSEL รูปภาพเหรอไม่หรอกนายจะบ้าไปแล้ว
มีรูปภาพของบัตรบลัด
ARSEL จะมีได้ยังไงนี่มันว่างเปล่าไม่มีรูปภาพฉันบอกไปแล้วนายบ้า
เขา มีบัตรบลัด Screamer เด้งขึ้นมาบนหน้าจอและก็มีรูปภาพอยู่ตรงนี้ฉันสาบานได้เลยฉันสาบานฉันไม่ได้โกหกหรอกนะเออพวกเออให้คอมเมนต์เพื่อยืนยันกับนายฉันสาบานได้เลย
ฉัน ไม่ฉันไม่อยากเชื่อหรอก ARSEL พวกเขาต้องคอมเมนต์ข้างล่างเอง
ฉันไม่อยากจะเชื่อจริงๆเลยทำไมนายถึงไม่เชื่อใจฉันเล่า
ถ้ามันไม่มีอะไรเลย ARSEL มันจะหายไปได้ไงในเมื่อมีแค่ฉันกับนายชาวบ้านคงเอาไปแน่ๆนายจะบอกฉันใช่ไหมไม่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 นายน่ะบ้าไปแล้วอาเซล
ไม่ไม่ฉันหมายถึงเออเออเออแต่ฉันสาบานได้ว่าฉันเห็นเออแล้วยิ่งไปกว่านั้นเออมี Screamer เด้งขึ้นมากลางหน้าจอเลยทำให้ฉันตกใจมากเลยนะมันตกใจจะจัดเลย
แล้วรูปภาพนายบอกว่าเป็นของใครอะ
ของบัตรบลัด
ของบัตรบาสแน่ๆเลยว่าบัตรบาสเป็นคนเอารูปภาพนั้นไป ARSEL มาเถอะไปกันเถอะได้โปรดหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วเฮ้ยดูซิชาวบ้านอีกคนนั้นสำคัญอย่างเช่น
เฮ้ย เขาชื่อโพลเออเออไอ้เท้าเหม็น
ฮ่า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 
โอ้ เขาแลกอะไรกันตอนนี้เนี่ยว้าว
เสนออะไรเขามีอะไร
sapling ของ Angel เอ่อนายมีดินไหม
ใช่ฉันมีดินสามสิบสี่อันและฉันยังไม่ได้ใช้มัน
โอ้ฮิตาย
อีกแล้วเหรอจริงเหรอ
เจ้าบอย
ARSEL ฉันจะขังตัวเองในนี้อยู่ในนี้อยู่ข้างในฉันไม่อยากออกไปฉันไม่อยากตายฉันมีชีวิตเดียวแล้วอะ
มันมืดลงแล้ว
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่เขาตามเรามา ARSEL เขาตามเรามาเขาตามเรามาเขาตามเรามา
พยายาม นั่นมันเสียง อะไรได้ได้ยินไหม
ใช่ฉันคิดว่าเราต้องหยุด ARSEL ได้หมายถึง
ไม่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 พอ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 ไปต่อไปต่อเราต้องเอาชีวิตรอดอย่างน้อยสามสิบนาทีและฉันว่าน่าจะเหลือประมาณยี่สิบนาทีได้
อะไรอะ มาดูกัน ARSEL บางทีฉันอาจจะมีบล็อกพอที่จะขยายบ้านแล้วฉันจะขยายมันทันทีแล้วโอ้ ARSEL screamer โผล่มา
เฮ้ย ชาวบ้าน
ARSEL ฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้วว่า screamer โผล่มามันเป็นก็อดซิลล่าอีกแล้ว ARSEL มันโผล่มาแล้วมันโผล่มาตรงหน้าฉันอีกแล้วไม่นะมันเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ตอนนี้ฉันเชื่อแล้ว
ใครเล่าใคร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 
ARSEL อ๋อขอโทษที่เรียกแต่บ้าๆนะ
มันโผล่มาตรงหน้านายเลยเหรอ
ใช้ตรงๆเลย screamer แบบอ้ามันคือก็อดซิลล่า
แต่และนายไม่เห็นรูปภาพเลยเหรอ
ไม่ไม่มีรูปภาพฉันแค่เข้าไปแล้วมันก็มี screamer เลยแบบว่าอยู่ดีๆเขาก็โผล่มา
ฉันเห็นรูปภาพที่นี่ฉันสาบานได้เลย
ฉันไม่เห็นฉันแค่เข้าไปตอนที่เข้ามามันก็ตูม screamer ไม่ไม่นี่มันไม่ถูกต้องแล้วอาเซล้อะ
โอ เราได้หินมาแล้วดีเลยชาวบ้านคนเนี้ย
ดูสิฉันสามารถขยายบ้านนี้ได้แต่ฉันว่าขยายก่อนดีกว่าเพื่อปลูกต้นกล้าและได้ไม้เพิ่มเพราะนั่นจะช่วยในการขยายบ้านได้ในภายหลัง
มี screamer โผล่มาเยอะแยะเลยก็จริงแต่เราเอาชีวิตรอดได้ดีเอาให้ตายมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วฝันร้ายอะไรกันเนี่ย
เยอะมากมันหนักจริงๆเอามาดูกันบางทีเออนายบอกว่าเราเอาชีวิตรอดได้ดีฉันไม่รู้ว่าฉันจะรอดได้ไหม ARSEL ฝนตกเลย
ฝนตกเป็นเลือดฝนตกเป็นเลือดลงมานี่ลงมาลงมาลงมาเลยเอาละเอาละเอาละใจเย็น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 ฝนหยุดแล้วเหรอ
ไม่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 โอเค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  ฉันว่าฝนมันหยุดแล้วนะสักครู่หนึ่งฉันว่า
เอาละนั่นเป็นเพราะการเกิดครั้งต่อไปจะโจมตีเราเราต้องระวังให้มากขึ้น
ใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าเราเอาชีวิตรอดได้ดีฉันไม่รู้ว่าการมีชีวิตเหลือน้อยลงหนึ่งชีวิตครึ่งของวิดีโอเนี่ยจะเรียกว่าเอาชีวิตรอดได้ดีหรือเปล่าแต่ฉันเข้าใจที่นายจะสื่อนะ ARSEL
ดีนายนี่มันอยู่ตรงขอบจริงๆเลยนะ
นั้นน่ะนายก็เห็นแล้วมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วฉันชอบ
ฉันจะสร้างที่กระบังใหญ่กว่านี้เยอะเลยโดยเฉพาะสูงสองบล็อกเพื่อไม่ให้เจ้าบอยวันหรือเอ่อใครก็ตามเข้ามาได้
ตอนนี้ฉันว่ามันสูงกว่าสองบล็อกแล้วนะเออแต่ใช่มันควรจะใหญ่กว่านี้โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะมันเกิดอะไรอีกแล้วอะอาเซลที่กำบัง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 
เสียงหัวเราะนั่นเสียงหัวเราะนั่นอะไรอะ มาเลยมาเลยมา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 
นี่มาด้านไหน โอเคเฝ้าประตูเฝ้าประตูพร้อมอาวุธในมือฉันมีอาวุธในมือเรียบร้อย
เอาละแต่แต่เสียงหัวเราะนั่นมันอะไรนายได้ยินไหม
ไม่ฉันไม่รู้ ARSEL ฉันไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนนายเคยได้ยินไหมฉันไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อนอาจจะเป็นตัวตลกก็ได้
ฉันไม่รู้มันคืออะไร หวัดดี ดาโน่
มีตัวตลกเหรอไม่หรอกฉันไม่คิดว่าอย่างนั้น
เอาละฉันจะไปต่ออ้าอ้า
ARSEL ที่กำบังที่กำบังที่กำบังเร็วเข้าเร็วเข้า
มันคือบอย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 
ARSEL นายไปก่อนเลยเพราะถ้านายตายนายมีชีวิตมากกว่าฉันนี่
ไม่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 
มาเถอะนายเป็นเหยื่อล่อนายไม่ได้ว่าไว้ไม่อยากให้ฉันทิ้งไว้คนเดียวเลยถ้าเกิดเขาฆ่าฉันฉันจะทิ้งนายไว้คนเดียว่นะ
เอ อเอาละฉันจะทิ้งนายไว้ตรงนั้น
<laughs> โอเคฉันจะอยู่ที่นี่ดีเลยฉันชอบนะฉันอยู่ที่นี่ปลอดภัยปลอดภัยมากๆ
นายมันขี้ขลาดโพนายมันป๊อตและทุกคนในคอมเมนต์ก็จะเขียนว่าเอ่อโพทิ้ง ARSEL ไว้คนเดียวและนั่นคือเหตุผลที่ ARSEL ถูกบัตรบาสฆ่า
ไม่ได้โปรดนะทุกคนดูสิไม่นะมาดูนะกลัวแต่ไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ว่าไอ้ป๊อตโพจริงๆแล้วถ้าเกิดพวกคุณคอมเมนต์ว่าไอ้ป๊อตโพผมจะโกรธมากเลยอะดังนั้นได้โปรดอย่าคอมเมนต์แบบนั้นโอเคเข้าใจ
ทุกคนผู้คนคอมเมนต์ไอโพขี้ป๊อต <coughs> ฉันจะไปต่อเองนะโอเค
นายนายนายพูดอะไร ARSEL ฉันไม่ได้ยินเลยอะอ่าโอเคโอเคโอเคก็แค่
ไม่มีไม่มีไม่มีแค่เอ่อฉันจะไปต่อตรงนี้นะโอเค
อ่าฉันได้ยินเหมือนนายกระซิบอะไรบางอย่างแต่ใช่ไหมหรอกฉันคงบ้าไปแล้วนายไม่ได้พูดอะไรเลยนี่
ไม่ไม่ไม่ใช่นายนะบ้าไปหน่อยใช่อุ้ย อุ้ยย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 ย
ARSEL อีกแล้วที่กำบัง โอ้มีเตาหลอมแล้วยอดเยี่ยมเลย ARSEL ฉันชอบ
เอาละเอาละฮัลโหลระวังเข้าไปเข้าในเข้าไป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 ระวัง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 
โอเคเฝ้าประตูอาวุธในมืออาวุธในมือ
เอาละอ้า บาดบาด screamer อีกแล้วฉันไม่อยากจะเชื่อเลยตกใจอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้พระเจ้า
ARSEL เออเวลาบัตบาสโผล่มาเราก็จบเพจแล้วบัตบาสคือเขาตัวใหญ่มาก ARSEL เขาคือกอซิลล่าดังนั้น ARSEL ARSEL ดูสิ่งนั้นสินะไม่เห็นเลยนะ
ไม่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 
มันอยู่ตรงนี้ ARSEL มันน่ากลัวมากมันมีหัวรวมอยู่นะมันเป็นสีดำและหัวขาวๆฉันหมายถึงแบบ ARSEL แบบนั้นนะ
นายหมายถึงอะไรนายหมายถึงอะไรนายหมายถึงอะไรนะอะไรนะเอ่อขี้โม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 
มันจ้องมาที่เราอีกแล้วใช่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  ทุกคนทุกคนได้โปรดคอมเมนต์ข้างล่างนาทีที่พวกคุณเห็นสัตว์ประหลาดเหมือนกันกับที่ฉันเห็นและเพื่อให้ ARSEL ว่าฉันไม่ได้บ้าเพราะนั้นได้มาแปลกเลยน่ากลัวมากเลยนะ ARSEL
แต่มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวไหนอะ
เออฉันไม่รู้อ่ะมันออกจะสีดำๆมีหน้าขาวๆหน้าตาเหมือนกับหยดน้ำเลยอะสิ
เพลเมดเอาละเอาละสัตว์ประหลาดตัวนั้นเออนายต้องซ่อนตัวจากมันโอเคเพื่อเล่นกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นนายจะต้องเออเล่นซ่อนหากับมัน
แต่ว่านายหมายถึงซ่อนอะไรฉันแพ้แล้วสิเพราะมันเจอฉันแล้วฉันมองตามันด้วยนะ
เอ่องั้นก็เอ่อนายกำลังจะตายดังนั้นเอ่อเอาของมาให้ฉันทั้งหมดเลยแชมป์ฉันจะเก็บเอาไว้เอง
โอเคงั้นฉันจะขังตัวเองไว้ในนี้แล้วก็ได้
อ้าวเสียงหัวเราะของผู้หญิงอ่ะนั่นน่ากลัวเนี่ย
โอ้ไม่นะไม่ไม่
นั่นมัน
นายได้ยินเสียงอูอีอานั่นไหมฮัลโหลมีใครอยู่ไหมนี่คือชาวบ้านนี่คือชาวบ้าน
นั่นอะไรอ่ะฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่อย่าอย่าออกไปข้างนอกนะเจ้าหัวโต
นี่คือชาวบ้านเขาอยู่ตรงนี้ดูสิเขากำลังจะตกแล้วฉันจะต้องช่วยเหลือเขาดีเลยฉันจะทำลายบล็อกเพื่อช่วยเขา
เราจะเสียชาวบ้านคนนี้ไปไม่ได้นะเอาละเอาโพข้างใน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 โพข้างในโพปิดซะ
ไปข้างใน ฉันปิดอยู่ดีเลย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 นี่ฉันจะอยู่ข้างบนโอ้ไม่นะฉันอยู่บนเตาหลอมไม่ได้นี่นี่นี่
ปิดซะ เอาละ ระวังโอ้โพโพโพเจ้าบอยวันอยู่ข้างนอก
เสร็จแล้วฉันป้องกันเรียบร้อย ARSEL เสร็จแล้ว
ดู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 เขาสิ
ฉันไม่อยากเห็นฉันไม่อยากเห็นเขาจะฆ่าฉันจะมีชีวิตเดียว ARSEL
เอ่อทุกคนพวกคุณเห็นเอ่อเขาผ่านซี่ประตูไหม
ฉันก็เห็นเหมือนกันเขาน่ากลัวมากเลยเขาดูเหมือนนายหัวล้าน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ได้โปรดหยุดได้แล้วได้โปรดหยุดได้แล้วได้โปรดหยุดเธอหยุดเธอขอร้องหยุดเจ้าฉันได้แล้วได้โปรด
กลิ่นเท้าเหม็นๆของนายหรือว่าของบอยวันกันแน่เนี่ย
ของนายต่างหากเล่าไอ้หัวล้านเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเหรอเอาละเราต้องไปต่อฉันว่าฉันจะขุดจากตรงนี้ก็แล้วกันนะ
อ่ะ ดี ARSEL นายคิดยังไงกับที่กำบังที่ฉันสร้างไว้ในที่กำบังอีกทีหนึ่งดังนั้นฉันว่าเวลาอยู่ที่กำบังนายนั่นแหละที่เป็นเหยื่อล่อไม่ใช่ฉันดูสินี่มันสุดยอดมากฉันแค่เข้าไปในนี้เปิดประตูเสร็จแล้วอยู่ข้างในนี้
เอ่อฉันว่ามันเป็นที่กำบังที่แย่มากและเหมาะสมสำหรับคนขี้ขลาดอย่างนายเท่านั้นอ้าวฉันเพิ่งเห็นเพลย์เมดฉันเห็นเขาฉันสาบานได้เลยฉันสาบานฉันสาบาน
ฉันจะแกล้งเชื่อก็ได้ ARSEL
เออเออแต่ดูสิเขาอยู่ข้างบนบนบนหลังคาบ้านนายไปดูได้ไหม
ได้ฉัน ได้ฉันมาดูกันฉันจะขึ้นไปแล้วแต่ไม่มีอะไรเลย
ได้เปล่า
ARSEL นายนายบ้าไปแล้วไม่มีอะไรที่นี่เลย ARSEL
ดีไม่มีอะไรแล้วฉันก็เลยบ้าไปแล้วเอาละฉันบ้าไปแล้วแต่นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือตัวละครตัวไหน
นายยังโกหกฉันอยู่ ก็ตัวที่ฉันเห็นเมื่อคืนนี่ไงใช่ไหมตัวสีดำหัวขาวอะไรแบบนั้นนะ
ถูกต้องตัวนั่นแหละ
อ๋อก็บอกแล้วฉันเห็นเขามันคือใครนายไม่รู้จริงๆเหรอนายแค่แต่งเรื่องเหรอเนี่ยฮะ
แต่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 ทำไมนายถึงไม่เชื่อฉันอะ
อ่า ARSEL ฉันไม่กลัวง่ายๆแบบว่า
อ้า
ARSEL
นายเห็นเขาไหมเนี่ยนายเห็นเขาไหม
ใช่ฉันเห็นเขาใช่ฉันเห็นเขามันน่ากลัวมากเลย ARSEL มันน่ากลัวมากเลยจริงๆ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยไม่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 ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันไม่อยากจะเชื่อฉันไม่อยากจะเชื่อเออพอเราซวยแล้วเราซวยมากจริงๆอะนะ
เออฉันและสิ่งที่ฉันตามหาและสิ่งที่ฉันทำไปก็คือโต๊ะครับนายเอาไปใช่ไหมเจ้าคนโง่
เออใช่เจ้าโง่นี่ไง
มาดูกันวางมันไว้ตรงนั้นดีกว่านั่นไงดีเลยดูที่กำบังฉันสินายชอบไหม
เออเออใช่มันมีประโยชน์มากสำหรับคนขี้ขลาดอย่างนายอะนะโปรขี้ขลาดในคอมเมนต์
ดีเลยฉันจะทำสลับบางส่วนฉันจะเอาไว้ในนี้ก่อนโอ้โอ้ อีกแล้ว screamer อีกแล้วจากจากเจ้าบัตรบานนั่นแหละ
เฮ้ยอะไรอะอะไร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 
ARSEL ไม่มีทางอะเรื่องนี้ต้องหยุดแล้วนะทำไมเขาถึงโผล่มาแบบ screamer มันไม่โผล่มาที่นี่จริงๆเลยล่ะ
เพราะฉันคิดว่าเขาเขามีวิธีที่ต่างกันในการโจมตีเราและครั้งนี้มันเอ่อในโหมด Screamer ซึ่งสำหรับฉันแล้วมันน่ากลัวมากกว่าได้เห็นเขาซะอีก
แค่ครั้งแรกเท่านั้นที่มันทำร้ายเราหลังจากนั้นมันก็ไม่โจมตีอีกเลยซึ่งก็ดีเพราะฉันมีชีวิตเดียวแต่มันมันแปลกมากใช่ไหม
ใช่มันดีแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก
แต่ทำไมเพราะเขากลับมาแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอโอ้ไม่นะอย่าบอกฉัน
เอ่อฉันว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็อย่าเอาเหล็กไปนะ
ไม่ง่ายง่ายง่ายๆฉันไม่ฉันไม่ได้ขโมยเหล็กของนายไม่มีใครขโมยเหล็กนายอาเซลไม่ได้มีใครขโมยเหล็กนาย ARSEL ไม่ได้มีใครขโมยเหล็กนายจริงๆอ่ะไม่ได้ขโมยอ่ะ
โพโพอย่าเอาเหล็กไปโพโพโพ โพเอาละเอาละเอาละนายเหลือชีวิตเดียวแล้วนายเหลือชีวิตเดียวนายมีชีวิตเดียว
ไม่ไม่ไม่มีใคร ได้ได้นี่ไงง่าย
มานี่เลยมานี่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 
ง่าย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 ๆนี่นี่โอ้ไม่นะ
ว้าว ระวัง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 น่าจะเป็นเพราะมันโจมตีก็ได้นะมันมันมันจะโจมตีเอาละ
นี่มันเสียง โอเค โอเค เสร็จแล้วฉันพร้อมแล้ว ARSEL ฉันปลอดภัยแล้ว
ฉันฉันฉันเออฉันจะเข้าไปในนี้ที่บล็อกเดียวอยู่เออ นี่เสียงอะไรอ่ะ
มันเสียงรูปภาพนั้นนั่นคืออะไรอะ
พอไปต่อโอ้ทัน
ผ่านมาแล้วเหรอโอ้ไม่นะ
เออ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 พอพอนายอยู่ไหนอ่ะนายอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เลย อยู่นี่ข้างในในที่กำบังฉันในที่กำบังของฉันแล้วนายล่ะ
เออฉันอยู่ข้างนอก เอาละฉันจะวางสิ่งนี้เพื่อ
เห็นอะไร โอ้โอ้โอ้ เซลอาเซลอาเซลอาเซลเข้ามาซ้อน
เอาละสนสนสนนะสนนะแต่นายขี้ขลาดอย่าเอามาจากตรงนั้นนะ
ไม่แต่ห้ามตะโกนอย่าตะโกนเขาได้ยินเสียงเราเงียบ
ขี้ขลาดนะเงียบไปเลย
นายได้ขี้ขลาดกว่าฉันเชิญนายเข้ามาได้ถ้าเกิดนายกลัวนะ
ไม่ฉันจะทำแบบนี้และฉันจะดีขึ้นโอ้พระเจ้าช่วย
ดีเลยเพราะฉันเก็บภาษีนายโอ้ไม่นะ
เขาทำลายทุกอย่างเขาทำลายทุกอย่างไปแล้วเขาเอานายออกไปเป็นฮีโร่หน่อย
โอ้ไม่นะ ARSEL ฉันมีชีวิตเดียวนายนั่นแหละที่ต้องเสียสละเพื่อทีมแต่ยังมีตั้งสองชีวิตเลยนะ
เออเออ ฉันออกไปข้างนอกไม่ได้เออเขาไปแล้วโอ้ไม่นะเขาอยู่ที่นี่เขายังอยู่
อาเซล ARSEL นั้นมันน่ากลัวมากจริงๆดี
เออพอ
เขาเหลือบล็อกที่ผิดปกติไว้ที่นี้เหรอ
เขาทำให้โลกของเรามีปัญหา
แต่เราใช้ได้ใช่ไหมเรากินนี่ได้ไหมโอ้ไม่นะฝนเลือด
เฮ้ย ไม่มีทาง ไม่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 ฝนฝนฝนของบอยฉันเป็นอัมพาตฉันเป็นอัมพาตฉันขยับไม่ได้เลยฉันขยับไม่ได้จริงๆอ่ะ
เร็วเร็ว ARSEL มาเลยเร็วเร็วเร็วฉันจะดึงนายฉันจะดึงนายฉันจะดึงนายมา
เออออกมาได้แล้ว
นั่นไง
เขาเกือบจะได้ตัวฉันแล้วเขาเกือบจะได้ตัวฉันเขาเกือบจะได้ตัวฉันเจ้าบอยเออพระเจ้าช่วยเขาจะไม่ปล่อยให้พวกเราพักเลยเอาล่ะฉันจะไปต่อจากตัวนี้ฉันจะไปต่อเอาล่ะเอาล่ะค่อยๆไปนะพอเราเหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีเอาชีวิตรอดนะ
งั้นไปกันเถอะเราทำได้ดีแล้วคือฉันคิดว่าฉันจะไปไม่รอดแน่หลังจากนั้นความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่มีตั้งแต่ตอนต้นวิดีโอแต่ดูเหมือนฉันจะรอดออกไปได้อย่างปลอดภัยอย่างน้อยชิ้นส่วนเดียวก็ได้
แค่ฉันไม่รู้ว่าทำไมนายถึงโยนเกมตั้งแต่ต้นของวิดีโอแค่นายเป็นคน
ก็ฉันกลัว ARSEL ฉันบอกนายแล้วคือฉันตื่นตระหนกอะนะนายบอกว่าเราจะเจอ monster เยอะแยะไปหมดแต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำได้ยังไง
ดูสินี่น่าจะเป็นหนึ่งในบล็อกเดียวที่น่ากลัวที่สุดที่ฉันเคยทำมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสิ่งต่างๆโผล่มาไม่หยุดเลยเออไม่ว่าจะเป็น screamer หรือ
โอ้ไม่นะเอาจริงดิ
ถ้าฉันพูดก่อนถ้าฉันพูดก่อนพระเจ้าช่วย
ARSEL หุบปากจะได้ไหมเพื่อประโยชน์ของเราทั้งคู่ดูสิถ้านายไม่พูดอะไรเลยมันก็ไม่ตายหรอก ARSEL
เอ อเอาละเอาละเอาละ และถ้าเจ้าบอยไม่โผล่มาที่นี่ล่ะจะทำยังไง
ดีมาดูกันเออที่จริงฉันเห็นบางส่วนตกลงมาดูสิเจ้าบอยเออเขากำลังตกลงมาแล้ว
ถ้านายมองเขาเขาจะตามนาย
ไม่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 ฉันไม่ได้มองฉันไม่ได้มองฉันแค่สร้างบ้านต่อดีกว่า
เอาละฉันจะไปต่อจากตรงนี้เพื่อที่จะอ้าฉันจะเข้าไปข้างในฉันจะเข้าไปข้างในฉันจะเข้าไปข้างใน
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่เข้าไปเข้าไปเข้าไปโอเคฉัน
ใคร
แล้วใครกำลังจะโผล่มาล่ะเนี้ย
หวัดดี ฉันเออฉันไม่รู้
ฮัลโหลอะไรนายเห็นอะไร
เพลเมดกำลังจ้องฉันอยู่ฉันคิดว่าฉันคิดว่าจะทำให้เขาล้มลง
โอ้ไม่ โอเคผลักเข่าผลักเข่าผลักเข่าย่องแล้วผลักเข่าเรือสักอย่าง
สาม สอง หนึ่ง
หนึ่งมาเลย
ได้แล้ว เข้าไปแล้ว
ARSEL นายจับเข่าได้แล้วผลักเข่าผลักเข่าลงไปลงไปลงไป
ไม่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 อ้าเขาเอาละเอาละเอาละเขาเขาเขาตีฉันเขาตีฉัน
โอเคโอเคฉันจะเข้าไปกับนายด้วย
ถ้าเขาล้มไม่ได้อะเข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในขังเขาไปข้างในเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันจะวางอ้า
อะอะไรอะ อะอะอะ อะ
ไม่
อาเซล
โพ ไม่โพตายแล้วไม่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 อยากเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อเลยโพตายแล้วแล้วเพเมดโอ้โอ้โอ้ให้ตายโอ้ ARSEL โพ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 
เจ้าบอยหวานมันโผล่มาหาฉันอาเซล
เอาล่ะทุกคนโพตายแล้วดังนั้นผมจะต้องใส่เกราะที่แข็งแกร่งกว่านี้ <gasps> อะไรทำไมผมถึงหน้ามืดๆล่ะเอาละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีใครมาผมจะปีนขึ้นไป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 เอาล่ะตอนนี้ไม่มีใครมาไม่มีใครมาเลยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมได้ยินเสียงอ่ะดังนั้นอ้าแต่อะไรอีกแล้วเหรอไม่นะ บัดบาดฆ่าผมผมไม่อยากจะเชื่อเลยเอาละในทางทฤษฎีคือผมยังมีชีวิตเหลืออยู่หนึ่งชีวิตใช่ไหมนะเนี่ยแต่มันไม่ยอมให้ผมเกิดใหม่เลยฮัลโหลจำได้ว่าเหลือแค่หนึ่งนาทีก็จะรอดสามสิบนาทีนรกแล้วไม่มีทางหน้าแล้วยิ่งไปกว่านั้นผมยังเสียโพไปเพราะเขาตกไปตั้งแต่แรกเลยไม่